สีหน้าหยาดเหงื่อที่สัมพันธ์กับลีลาท่าทางของ ซึ่งผู้ชมแทบจะไม่เคยได้เห็นระหว่างการชมโขนนะคะก็เป็นความพิเศษของโขนตอนพระรามตามกวาง ลักสีดาและยกรบ ซึ่งผู้แสดงเนี่ยถอดหัวค่ะถอดหัวโขนออกถ่ายทอดฉากสำคัญนะคะยกรบที่ผู้ชมก็เรียกร้องอีกรอบนึงในรอบองกออีกครั้งด้วยอรรถรสที่ต่างออกไปสมกับที่นานๆทีค่ะที่พิเชษฐ กลั่นชื่น แดนซ์ คอมพานี จะมีงานแสดงแนวขนบนะคะจึงจัดมาเต็มค่ะให้เห็นคุณค่าของงานนาฏศิลป์ไทยร่วม สอง ชั่วโมง หากไม่ลืมสอดแทรกมุมมองแบบคนทำงานร่วมสมัยค่ะคณะโขนนายพิเชษจึงออกแบบให้โขนได้ชูคุณค่าผู้แสดงในฐานะหัวใจของงานศิลปะค่ะ
เนี้ยมีมนุษย์อยู่ นะครับ แล้วก็มนุษย์เหล่านี้ทำงานหนักนะครับ ผมอยากให้เห็นว่าความงามเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เพียงแค่ความงามแบบประเพณีอย่างเดียว แต่มนุษย์เองในฐานะนักเต้นก็ให้ชุดความงามนี้ได้เหมือนกัน ให้ทุกคนนะครับ ได้รับการถูกมองเห็นเท่าๆกัน ไม่อย่างนั้นพระรามจะถูกมองเห็นเพียงคนเดียว พระลักษณ์จะถูกมองเห็นอีกคนหนึ่ง โดยที่ ยักษ์ลิงไม่ถูกมองเห็นเลยว่าเป็นใคร
เหตุผลที่พี่พี่ครูพิเชษฐ์อะครับให้ถอดศีรษะเพราะว่าเหมือนกับให้รู้ว่าความเหนื่อยของมนุษย์เราเป็นยังไงอะอย่างผมเป็นตัวลิงอะครับผมจะคาบเชือกคาบคืออันเนี้ยครับ จะมีรูคาบเชือกคาบผมก็จะกัดอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ศีรษะ อ่าหลุดหรือว่าให้มันคล่องแคล่วอะครับ แต่พอเปิดหัวเราก็ จะไม่ ไม่ค่อยพะวงเรื่องนี้แต่ก็ สีหน้าความเหนื่อยก็จะชัดมากครับ
ความคิดที่ว่าไม่ควรทิ้งใครเอาไว้นะคะทำให้การแสดงโขนคณะนายพิเชษครั้งนี้มีล่ามภาษามือประกอบการแสดงด้วยค่ะ ตลอดจนกิมมิคเล็กๆนะคะให้ผู้ชมสัมผัสลูกโป่งใช้เป็นสื่อสำหรับผู้พิการทางการได้ยินสัมผัสแรงสั่นสะเทือนแทนเสียงจากเวทีค่ะ นับเป็นครั้งแรกนะคะที่พิเชษฐ กลั่นชื่น แดนซ์ คอมพานี นำมาใช้ในการแสดงโขนตอนพระรามตามกวาง ลักสีดาและยกรบที่เคยเปิดแสดงที่กรุงปารีสฝรั่งเศสเมื่อปลายปีก่อนเอามาแสดงในบ้านเราค่ะงานนี้จัดขึ้นที่ช่างชุ่ยกรุงเทพนะคะเป็นพื้นที่งานอาร์ตของวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ก็แทบไม่น่าเชื่อนะคะการแสดงโขนครั้งนี้เรียกผู้ชมได้มากแบบล้นหน้าเวทีอย่างที่เห็นเลยค่ะขณะเดียวกันก็มีกลุ่มผู้ชมที่สนใจเรื่องศิลปะวัฒนธรรมอยู่แล้วอย่างเช่นชมรมรักรำวงมาตรฐานรำวงพื้นบ้านเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราขนสมาชิกข้ามจังหวัดมาถึง ยี่สิบเก้า คนนะคะเกาะขอบเวทีค่ะ สำหรับหลายคนนี่คือการชมโขนสดๆครั้งแรกและหวังจะเห็นเวทีศิลปะวัฒนธรรมเช่นนี้เกิดขึ้นอีกบ่อยๆค่ะ
มีชื่อเสียงมากในเรื่องของการจัดการแสดงโดยเฉพาะการแสดงร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนี้มันเป็นการแสดงที่เป็นลักษณะแบบแบบเป็นแบบแบบประเพณีเป็นแบบนี้ละผมก็อยากจะมาดูแล้วก็ชวนทางชมรมเนี่ยมามามาหาประสบการณ์ แล้วก็ตัดสินใจรวมตัวกันมาครับเดินทางมาเลยฮะ
คุ้มมากเลยค่ะ แล้วก็มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ของพวกแม่ๆที่มันมีการแสดงที่มันไม่ไม่ซ้ำแบบเดิม มันเป็นรูปแบบสมัยใหม่ที่เราที่เราไม่เคยเห็น
อยากจะให้ทางกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็คือในฐานะภาครัฐนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนทั่วประเทศนะครับ ได้ส่งเสริมให้แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นะฮะซึ่งมีวัฒนธรรมการแสดงเป็นของตัวเอง ได้มีเวทีสาธารณะแบบนี้ เพราะว่าสังเกตดูวันนี้ประชาชนเนี่ยมาชมกันมากมาย นั่นหมายความว่าประชาชนมีความต้องการที่จะเสพสิ่งเหล่านี้นะ
แล้วอันนี้คือสิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดในชีวิต แต่คนเนี่ย อาจจะไม่เชื่อใจผม เออเพราะว่าภาพลักษณ์ผมเนี่ยมันเป็นภาพลักษณ์แบบร่วมสมัยอะไรเงี้ยคิดว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมีความสุขมาก แล้วผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ เอ่อเป็นของขวัญในฐานะที่ทำงานมาเป็นระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี แล้วก็บอกกับทุกคนมาตลอดเวลาว่า ผมทำอะไรอยู่กับโขน ผมทำอะไรอยู่กับวัฒนธรรม แล้วผมต้องการขับเคลื่อนหรือพาไปที่ไหน เพื่อเหตุผลอะไร
เห็นกระแสตอบรับดีแบบนี้ถ้าถามว่าจะได้เห็นโขนคณะนายพิเชษฐเปิดการแสดงแนวขนบแบบนี้บ่อยขึ้นหรือเปล่า ครูพิเชษฐบอกค่ะว่าการแสดงสเกลนี้ไม่ง่ายนะคะ ใช้ทั้งทุนใช้ทั้งเวลาค่ะ แค่ซ้อมเนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อยสองเดือน ในจะเรื่องสถานที่อีกนะคะ ซึ่งครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนค่ะ ทั้งจากเอกชนและสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยค่ะ